บุ๋ย
พูด
หักบ่บาดพี่เรียกหอน้องหนึ่งพี่
แค่
พี่
จะไข่หนึ่งหนึ่ง
อุ้ย
เมื่อวานนำเห็ดปวก วันนี้นำเห็ดผึ้งข้าวดงเด้ออยู่หกครับทีละสเต็ป
เนี่ย
อือกากจากเลยนี่ครับ
อ๋อ
อ่ามานี่ก็
โอ้ยจักสิเอาทางหนาจักสิเอาทางขางจักสิเอา
จัดการ พี่อีกครับ
ขาแค่โอ้ย
โอ้ ย
ได้ละ
ขายเขาแล้วก็มาเห็ดออกโคปลาซาเดือน สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับใบมินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวินกับหนึ่งในเสาร์วันที่อะไรหนึ่งวันนี้
เมษาของวันพฤหัสบดีนะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบแปดจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้มาพอกันอยู่ในพิกัดป่าสำนักสงฆ์น้องจองของให้นะครับผมอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ใต้วัดนี่แหละเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็อากาศฝนตกแต่เช้านะครับแปดโมงกว่าแล้วตอนนี้เพราะว่าติดฝนอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาไปลุ้นกันเบิ่งนะครับวันนี้สิได้สิมาเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับหลังจากวันได้เฮ็ดปวกเฮ็ดเผิงเขาเฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
นี่แหละนะครับสภาพ ห่มสภาพไม้นะครับ เป็นต้นกระบากต้นกอแนวแนวนี้แล้วนะครับป่ากอ ส่วนมากแล้วมีต้นพอกน้ำนะครับผม พอหรือว่าน้องหนึ่ง
เพิ่งเขาหน่อยแล้วไอ้วินพอแล้วนี่
เมื่อวานจะเพิ่งเขาหน่อยก็ได้เป็นโลได้นะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
ตัวนี้
ก็ใหญ่จ้ะ
ก็แดงใหญ่นะครับ ครับ
หายับไปเรื่อยๆหน่อยวินเนาะ
แมน
บอกมือให้ต้องเหลือระบาดนี้ไอ้วิน
เห็นไว้ตะวานดอกหน่อยก็มีนะน้องหนึ่ง
นี่
ดอกหน่อยดอกใหญ่มีสุลุนแล้วครับ มันนี้สิบ่ คอยอันนี้เฮ็ดปวกไปได้เลยครับเพราะว่าเมื่อยแห้งนำหาเมื่อวาน
เดี๋ยวแต่สิไปพอเนาะ
มาสิพอมาพออีทางออกมาครับ
บัดสิมานบ่
อืม
พูดขึ้นมาถึง
อันนี้แล้วน้อง
พี่ไอ้วิน
เป็นเป็นเฮ็ดนาเลยใหญ่เลยครับ เกิดน้ำกัน กับเห็ดปวกเห็ดเพิงเขาแล้วครับคือสุปีเห็ดทานเนาะน้องหนึ่ง
พูดทั้งผมจ้ะ
ทางนี้ออกรุ่นซองตาดที่นี่แนวนี่เนาะ
นี่
ทั้งซองตาดทั้งผู้บก ออกก่อนนะครับ
เด้วิน
นี่น้องหนึ่ง
เอา เห็นบ่
บ่ ก็โฟกัสนะครับยานมุสัต
เป็นมือเป็นปวกคือกัน ทั้งทั้งโพนนั่นอีก เฮ้ย ผักบ่กันนี่
มองหนึ่งมองซามองลือก็ข้ามเต็นไปแล้วนะน้องหนึ่ง
สิขึ้นไปเบิ่งอยู่ดอกไอ้วินมื้อนี้ว่าเป็นจะได
หนาเล่อันนี้นะครับ
บอกน้ำหมูบ่นี่ สิได้ใส่ถุงบ่เนาะ
ใจแล้วน้องหนึ่งเป็นใจเอา
โอ้ขันหลาย
ใจอีกแล้วน้องหนึ่ง
นี่เด้ มื้อนี้มือกล่องคือบ่โฟกัสเฮ็ดให้เลยเนาะ
ใจอีกใบ
นี่เด้
นะครับทั้งหมด นักแซมนี่พอดีกินครับ
ต้มน้ำออกเนาะ
นี่ หื่นเด้อครับหื่นเนี่ยอยู่ผู้มักก็สิพอดีแล้ว
หึ่นกะ หึ่นกะบ่เป็นแบบหึ่นแห้งหรอกเนาะ
ซ้ำขาครับแต่ว่าบ่ถึงขั้นรุนแรงคือหนางัวเนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับเห็ดหน้าแล้นี่ครับ
ยังอยู่ได้วินพี่เสี่ยวอยู่พี่
ทางใดล่ะ
พี่แม่นเบิดพี่
พี่อีกครับ
ขาแค่
พูด พูดโอ้ยพูด
โอ้ยจักสิเอาทางหน้าจักสิเอาทางข้างจักสิเอาทางหลังบัดนี้
จัดการ อืม ชื่อว่าหมานนะเด้นี่หนึ่งหนึ่ง
มาแล้วไอ้วินมาโผล่หมูเพิ่น
เข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลย พอดีเพิ่น
ทางพี่เนี่ย
กสิมูใหญ่แล้วนะครับเฮ็ดนาเลยอันนี้ ขอดอยเพิ่นก็คือ กันมากัน
แต่ว่าหนึ่งถ้าหนึ่งนี่บ่เป็นหยังเลยวิน
<coughs> สวดหลายๆนะครับ
รสชาติ พอดีอยู่เนาะบ่ได้ถึงกับบานแห้งบ่ได้เนาะ
แม่น
ได้อยู่
ยังยานฝนบ่เศร้าอยู่มื้อนี้ ลิ้นบ่คืนนะครับ
ขึ้นหัวเฮ็ดอยู่เนาะ
ผลพ่วงจากพายุทากิจินี่แหล้วนะครับ เมื่อวานก็ฝนห่ำไม่ได้ครับใส่เสื้อกันฝนเมื่อครับ ยางแห้งเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตกจนหอด หามุงแรงนะครับเมื่อวาน เห็ดเพิ่นก็เลยฟดออกเลยบาน
บ่แม่นว่าเฮ็ดสิอันนี้แห้งมักฝนเนาะ
แต่ว่าก็สิมีช่วง ดินเย็นอยู่ดอกครับจักหน่อยนี่ถ้าเบิ่ง
บ่ไอ้วินเฮ็ดปีนี้ออกหลานำก็เลยยาวแห้งเนาะ
แม่น
ออกขบเดือนนี้ปกติเดือนนี้ มาขายเขาเนี่ย <laughs> จากหัว แต่ไปฮักลงไม่จูดได้ได้นี่เนาะ ปีนี้ฮักก่อน <laughs> ฮักปีก่อน
โอ้หมูใหญ่เฮียงโพน แต่ว่าบ่คือวังปีก่อนนี่เนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปีก่อนนี่เต็มเลยครับน้ำโพนตัวนี้
ถ้าจะดอกได้เพิ่นดี
ตัวนั้นนิดนึง
ตัวนั้นบ่ได้
ปิ
ยับไปอีกก่อน มันดีก็วิ่งทั้งเทิงว่ะ เลื่อนขึ้นแล้วเลยอึ๊บ ทั้งเสียทั้งขางน้องหนึ่งสิบัดนี้โอ้ย
เปิดใบใหม่ออกนะครับเพื่อความชัดเจนนะน้องหนึ่ง
ก็ปิดไว้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ครับหลังเป็นสีเป็นจุด แหล่ๆนำนะครับ
โอ้ยขันคำตินออกแฮ่สิขากแห้งเลยวิน
อืม มีหมองใส่แล้วครับ
ขันเพิ่นออกเนาะ
ออกคักนี่ก็ว่ามัน
ตัวนี้เท่า
เห็ดแดงผู้บกเหมือนกันเห็ดกอหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นหมูใหญ่เลยครับนาแลน
เอาทั้งผีก่อนเดี๋ยววินจังมาเอาทั้งหลังผีก่อนจังมาเอาทั้งนี้ ผีใช่ไหมผี
มันยาวไปเลย ถึงเขาถึงยังก็ออกหลายอยู่ได้ครับหาก
พี่ ยังมาอีกเลยวิน
บ่มีเวลาได้ไปเป็นไดเนาะช่วงนี้น้องกูเกิลไปโรงเรียนอยู่เนาะน้องหนึ่ง
ฝนตกน้ำเนาะ
เจ็ดสิแล้วน้องกูเกิลนำแน่ครับยามมื้อเช้า โรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก ในหมู่บ้านนี่แหละครับ อายุบ่ทันถึงเกณฑ์อนุบาลอยู่
โอ้ย ขาแข็งข้างฝนได้วินบัดนี้ โอ้ย เก็บยำได้ก็เฮ้ยไอ้วิน
แต่ว่าเมนูที่แซ่บผมว่านั่นหนึ่งนะครับ หนึ่งก้อนก็จังเอาไปปรุงเมนูใหม่ จิ้มแจ่วปลาร้าเลยก็ได้หรือว่า แจ่วบอง แจ่วซีฟู้ดก็ได้นะครับแบบบ้านเฮานี่แหละ
ดอกใช้เพิ่นบานแห้งก็ปล่อยเพิ่นเนาะ
อืม อ่าดอกกันนี้ได้ กันเป็นแนวนี้สิหลายไปหนาอยู่ดอกนี้
คือคือแม่นบ่ไอ้วิน
หรือออกเป็นหม่องคือเก่าบ่ บางหม่อง
<laughs> หลายแต่มองนี่บัดนี้เด้เฮ็ดตัวนี้
บางหม่องก็มีบางหม่องก็บ่มี เพราะฝนตกบ่ทั่วลางเทื่อจะ
บ่แน่เด้ไอ้วิน บัดห่า
ต้นปี
เพิ่นไล่ขึ้นไปถึงพุ่นเนาะ
นาเรียแล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
อวยมาทางนี้ยังบ่ทันเบิด นาเลครับ ครับถ้ายามเพิ่นห่มเดียวหลายชนิดตอนนี้เพิ่นเข้าน้อยน้องหนึ่ง
จ้ะ อืม เอาแต่ดอกนี้ละไอ้วิน ตัวนี้กอใหญ่จ้ะ
คนละคืน อืมเป็นบาน
แดงครามจ้ะแดงครามโอ้ยขา
วันนี้หน่อยมาอีกแล้วครับ
นี่
กำลังออกอีกรอบหนึ่งนี่ทั้งหลุมนี่ก็ได้เนาะ
แม่น
มักบอกว่าสมองครับ ออกเป็นบางหมอง ครับ แดงข้ามแล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
ก็แล้วก็
แดงขามจ้ะ ขาตันดี
ขาตันดีขนาดครับ
ยังไม่ไปอีกเลยเป็น มีหมูมีผัวอยู่เลย
อีกนะครับ เป็นดอกใหญ่เหลือเกิน ใหญ่
นี่
น้อยครับ แกงเสียเพื่อกันได้ครับนี่ ผมมากินกับเขานะครับ นะครับ นี่ทั้งผู้บกอร่อย ดอกใหญ่
ตัวนี้
เอาไว้เป็นเสือใช่ไหมนี่
ก็สิบ่ได้ดอก
เอาจะดอกน้อยไปนี่ มีคาตันคากูน
อันนี้ เฮ้ยวินพ่อของดี
นกหัวควรอยู่เป็นพ่ออย่างนั้น
หาเห็ดจนพ่อของดี
เออนี่แหละครับมาคายข้าว
กุกใหม่ กุกใหม่ถือลมพัดที่นี่
หรือว่าเงาะปลานะครับนี่คุณนะ
พอแล้วพอแล้ว นี่
สุกเบอร์หนึ่งหนึ่งแก่เบิ่งเบิ่ง
คือ ถือตัวนี้ตัวนี้เพิ่มไหมวินนี่ พอดีเอาไปใส่ถุง ให้น้องกูเกิล
นะครับ
บักหลายเสียงเลยวินเอ้ย
คนละอย่างเนี่ยกับกับผีพวนหรือว่านุ่มงัวนี่นะครับ แต่ว่าทั้งในเพิ่นสิคล้ายๆกันได้ใส่น้ำหนึ่ง อันนี้ฝนตกแห้งที่เราเพิ่นนักหมากบ่จัก
โอ้พูดหน่วยเพิ่นพูด มันจะเสียงใหญ่ๆ พอดีสุกเลย
แกเบิ่งเบิ่งจักหน่อยหนึ่งนี่ นี่แดงๆเนี่ยนี่ครับ นี่ละเงาะป่านะครับ
น่าเนื้อใน
ซิมเบิ่งบาน
เอา
สีหวานหวานเย็นๆเนาะครับ
อืมแซ่บ
สิมาเกิดในป่าในดง
อุ้ยเอาอีกพุ่นสามสี่หาพ่วงพุ่น
เดี๋ยวจะไปใส่ตาอยู่คนนี้ถุงก็ได้
โอ้ ใช่เลย
เพิ่นเป็นเถานะครับต้นเพิ่นแล้วก็คือน้ำกกใหม่ครับ
นี่
นะครับต้นแม่เพิ่นอันนี้ล้มลงพายุ
อืม
นักหมาก ใบเพิ่นก็สิคล้ายๆใบพริกพวนนี่ได้น้องหนึ่ง
ขายหน่อยวินใบเพิ่นเนาะ
แม่น แต่ว่าหน่วยเพิ่นนั้น คนละอย่างนะครับ น้องกูเกิลและสิมากแห้ง หัดน้ำกาวนั่นแหละครับ
พุ่นไอ้วินทั้งคนอีกคนสองพวง
ใช่ละ
พุ่นพุ่น
นี่
อืม เป็นของดีเดี๋ยวเห็ดจะไปหาต่อไอ้วิน
ราคา ราคาก็ดีคือกันได้ครับแถวนี้
เอาหมากใหม่ก่อน
เพิ่นอยู่สูงหากินยากนะครับ
ที่อีกขวดนึงอยู่ทางที่นั่นดีนะเห็นบ่
ได้เลยนี่
นี่ที่สมๆนี่ นี่อยู่ไหน นี่ อืม เรียบร้อย พร้อมไปหาเห็ดต่อแล้วจ้า
ขายเขาแล้วก็มะยาวแดงข้ามต่อครับ
ตัวนี้โกจ้า
บ้าน
ข้าวน้อยจ้ะ
บ้าน
ตัวนี้ขาลายจ้ะ
กำลังพอน้องมานี่
จ้ะ
นี่ครับเป็นจิตันแน่นเลยได้ครับนี่
นี่คือเป็นตะหักเถอะ
เห็ดออกโขบลาสาเดือนหนึ่งนะน้องหนึ่ง
เมียน
จนมาขายข้าวสุกครับคือเก็บบางหันนี่ เสร็จออกดีๆอย่างหนึ่ง อย่างนี้นี่
เตี๋ยลงซะละวันเตี๋ยลงนะ
ใบเหมือดแอร์พกเพิ่นไว้ จนได้ซื้อเห็ดเพิ่งเหมือดแอร์ครับนี่ครับ
นี่วิน
แต่ละ
นี่
มันมันหน่วยมันก่อ ตูมเพิ่นบ่
จ้ะ
จะนี่บาน
เลี้ยงข้ามจ้ะตัวนี้อุ้ยขาตัน
ขาตันๆ อ๋อ
นี่ไข่เห็ดละโงก
ไข่เห็ดละโงกขาว เมื่อวานเห็นสองตูมนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อยู่ทางป่าน้องแปลกนะครับเมื่อวาน พายุจากกิจิมานี่เฮ็ดออกหลายตัวนี้น้องหนึ่ง
แม่นเลยวิน
หลายชนิดขนาด
บุ้ย
ทูด
หักบ่บาดพี่เรียกหอน้องหนึ่งพี่
ใช่เลย
พี่พี่พี่
เห็นนะครับจะไข่หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยหลายไข่วิน
มามาไล่บางพี่
เมียนเด้อได้นี่
มาเอาพี่ก้อนหนึ่งหนึ่งพี่
เอา นี่อีกอยู่ตัวนี้เว้ย
อันนี้สามไข่
มาคือของ
กันจงไว้นี่เป็นยังไงน้องหนึ่งให้เพิ่นงะ
บ่เหลือไอ้วิน
ฮะ
บ่เหลือ
พี่น้องหลายแห่งนะครับมื้อนี้ขนาดฝนลินลินเนาะ
แม่น
ฝนลินแต่เช้า ไปมาก็ให้มันมานทุกท่านนะครับ
แต่ว่าก็ระมัดระวังเพราะว่าได้ยินเสียงเพิ่นตีระฆังอยู่แถววัดเนาะ
แม่น
คิดว่าย่านเพิ่นหลงทางเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้ทางมา
มีพี่น้องทั้งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า คนถิ่นอื่นมาหาได้บ่มาหาได้เบิดได้ครับอยู่นี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บ่ว่าจะเจ้าถิ่นหรือว่าถิ่นอื่นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้แพงได้หยังนะครับ เป็นป่าสาธารณะกว้างใหญ่ระวังเนี่ยจะลงป่าเนาะ
แม่นจ้ะถ้าหลงแล้วอุ้ยหน่อยวิน
แม่นมาหาก็มาหาคนกับถิ่นให้เพิ่นพามาหาครับ
บ่มีหยังดอก ยามนี้แฮ่งครึ้มเนาะ แล้วก็บ่เห็นพระอาทิตย์เนาะ
แม่น แต่ว่าวิ่งกันหนึ่งมาลังเทื่อนี่ก็ยังลังมองก็ลงเหลืออยู่ได้ครับ
โอ้ไข่ใหญ่แฮะ
นะครับขาว
จุ้ยจูมเว้ย พี่
เห็ดละโงกขาว
พุ่น
จะไข่หนึ่ง
สอง
บ่รวมเบิดนี่
โอ้ <laughs> โมโหเลยวิน พอได้นับว่าจะไข่
ผิวนางเพิ่นสิแตกเนี่ยนี่เสกเบิ่งหัวเพิ่นนำนะครับ
แต่ว่าก็สิออกหลอกแน่นอนวินเนาะ
แม่น
เพราะว่าฝนตกห่ำเบิด โอ้ยเสียง
มีไข่สิบ่มีตูมบ่ ยายาวขนาด
บ่ทันตูมได้วินแต่เพิ่นบ่ทันอันนี้
เหลือเห็ดปวกเด้อบ่ทันเห็นหนึ่ง
โอ้ย
กับเห็ดตะไคร้
คุณอีก
ดีกว่า
แม่น จักสินำเฮ็ดอิหยังก่อนในวินเอ้ยบาดนี่
ไปหมัวเลยแบบเมื่อวาน
ไปหมอเลยเลยแต่สิพอบ่
สาวหาเห็ดปวกคือเมื่อวานยังไม่พอนาเลยเห็ดเพิงเข่าเพิงกันนี่หลายอย่างนี่นะครับ เพิงขะดงก็เพิ่นเห็นด้วยครับมื้อนี้ บานเบิดหรือบ่ เพิ่นถามว่าดอกบานกินบ่ได้บ่น้องนึงบ่แซ่บ
กินได้อยู่จ้าน้องนึงเอาไว้เฮ็ดเสือน้ำ
แม่นปล่อยให้เพิ่นเป็นเสือนำนะครับปีต่อไปก็สิหลาย
แม่น
ไข่เห็ดละโงกแล้วก็
เห็ดผึ้งแดงคามจ้ะ
เบิ่งฝนแห้งบ่แห้งครับ กระเด็นเอาขี้ดินขึ้นมาเต็มดอกเห็ดเลย ตูมเพิ่นครับ
โอ้
นี่
ย สองดอกนี่เอาไปประกวดก็น่าวิน
ขาตันตันจะนะครับ
ความงามได้บ่เป็นความสะอาด
อีกน้องหนึ่งอีกไข่เห็ดละโงกขาว ฝนก็สิมาเพราะฝนอีกแล้ว
ลมบ่มาก่อนนะวิน
เสียงมอเตอร์ไซค์พี่น้องนี่
โอ้ยแม่นอีหลี โอ้ตัวนี้เพิ่นกินซะ
ปล่อยเป็นจ้ะ
แม่น
อยู่เพิ่นอีกเพิ่น กินคือกันเพิ่น
เออให้เพิ่นกิน
ครับแม่นกินเลย ไข่เห็ดละโงก
เฮ็ดมันมีแต่ตะมุตะมิแต่ไอ้วินมันนี่
ไข่เห็ดละโงกแล้วก็แดงข้ามอีกครับโอ้
เอา
ตรงนึง
เอาแล้วเอาแล้ว
เพิ่งเขาดงออกมาอีกแล้วเด้อครับทางนี้บานนี้
เอาเอาคักๆเบิ่งมันนี่
พี่น้องนึง โอ้ออกหลายชนิดครับ
พี่อีกไอ้วิน เอามาเนี่ยมา
ใช่ละ
นี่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  กูมุมขี้หมิ่มอยู่แมนเบิดตัวนี้ ที่ได้ไปแวะเบิ่งเฮ็ดผึ่งเขาดงอีกแล้วล่ะ
ลายมองนี่เนาะ
เมื่อวานนี่ผัดบานน้อยวินเนาะ
แมน
นี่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  ใช่ล่ะนี่นี่ใช่เนาะนี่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 
ดอกขาวๆเป็นจงไหวอยู่ปะ
ดู นี่ ตัวนี้ได้อยู่ได้ไอ้วินนี่
ได้อยู่บางหนึ่ง
ดีขาเพิ่น
นี่ครับ นี่ครับ ลูกกอบเหียบนี่
<laughs> เป็นไข่
เป็นไข่นะครับ ครับ ดอกกำลังคบเพาะ ครับ โอ้ดอกนี้เป็นตะลายอยู่เนาะน้องหนึ่ง
เมียนจะเป็นตาอยู่ ทั้งผู้เขากับว่าร้ายหน่อยวินเนาะ
แม่นแล้วจะ
จักสิไปทางใดดอก
แล้วจะถนัดครับ
เดี๋ยวแต่สิ้นทางเนาะ
กำลังมีหน่อยปิดไว้ด้วยน้องหนึ่ง หน่อยปิดไว้ เป็นตะญาอยู่พี่น้อง
เป็นจะได้เพิ่งเป็นตัวหยา
ว่าไง เป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาเอาตัวนั้นมาปกตัวนี้
นี่ ที่ กับบัวหน่อยเกินไปนะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ จ้า เนี่ย
อือกากจากเลย
ขอดเก็บ ดอยไปไว้
กรอบดีแห้งครับ
พี่ มาอีกนี่
ใช่เลย
นี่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 
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
นี่ครับขาใหญ่
มาด้วยกันตัวนี้
ตัวนั้นโมเมนต์ได้ครับเห็ดยางมันนี้
จ้ะ เอาเลี้ยวไป
พันว่ากันเด้อครับ ไปพอก็เก็บก่อนนะครับ
พ่อ พ่อดอกตะออกก็เก็บก่อนเด้อจ้ะ มือไม่พี่น้องจ้ะ
มืออื่นนี่ก็สิพอได้อยักไปมาก็ได้
แม่น นี่
ใจละหนึ่งคือบ่เห็น
เห็นบ่ไอ้วินโอ้ย เพิ่นก็เกิดอยู่ในใบไม้เนาะ
อีก เข้าแถวเลยครับ อีกไตใหม่เฮ็ดนั่นแต่เก่าตรงนี้ นี่นี่นี่
เออปิดไว้หันละทางเพิ่น
มาคือจังขาเพิ่นนี่
เคย โอ้เพิ่นใหญ่
มันใหญ่แล้ววะ
ใหญ่บ่แห้ง
โอ้หัวมันตลอดออกมา อ่ะตัวนี้ เมื่อวานน้ำเห็ดปวก วันนี้น้ำเห็ดผึ้งข้าวดงเด้อน้ำหนึ่งบาน
อืม ผักบ่บาด
เห็ดปวกเจ้าน้ำเลยมื้อนี้
บ่นำเลยเจ้านำเลย
นอกจากจะไปพอเอานะครับ
จ้ะ อืมนี่ไอ้วิน
เจ้าละ
เอานี่คนแน่ค่ะเห็ดตุบุอยู่
อู้พี่ เลี้ยงไปเลยตัวนี้
นี่
ก็ดีเพิ่นกันออกหลายกระมูใหญ่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อืมค่ะ
ใจมาเห็นน้องหนึ่ง เห็ดชนิดนี้สำหรับท่านที่มาเบิ่งใหม่นี่รสชาติดีนะน้องหนึ่งเนาะ
ลวกแล้วจะเป็นสีม่วงๆเนาะ
แม่น
ถ้าพี่อีกไอ้วิน
ดอกใหญ่เป็น
ใหญ่อีดีไอ้วิน
เป็นดอกใหญ่เลยครับแต่ว่ายังหนุ่มจูมอยู่ <laughs> เห็นบ่น้องหนึ่ง
อืม มาเหลือมองๆอยู่
ขาเป็นขาวนำนะครับ ยางมานี่น้องหนึ่งนี่ ไข่เห็ดละโงกด้วยนี่ พูดเอา ป่าเดียว <laughs> จะเห็ดละมือนี้
หลายเห็ดแท้เลยวันนี้
เห็นไหมครับดอกมันนี่อยู่กลางทางเลย
พี่น้องไปเห็นติ
บ้านนี้ก็
ฝ่าดงจ้ะ
เหมือนเดิมครับ นี่บ่เห็นลงหันไม้ทับเป็นไว้
เกือบเกือบ
อ่าบ้านนี้ก็
ระโงกจ้ะ
ละโงกกะอีครับ
เขาดงอีกจ้ะ ฮะ ตามมาอีก ไอ้วิน
เฮ้ยน้องหนึ่ง
ได้หรอ
เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งซอย
เสียระบาด
เอ้
หาบ่เห็น
มองแนมมุมสูงบ่เห็นเลย นี่
อุ้ยขายยังเนาะ
เมื่อวานก็จนบาน นี่จูมจักจูมเมื่อวานหนึ่งหนึ่ง
นับได้ได้ไอ้วินวัน
<laughs> สวนกันออกมาเลยครับทางนี้บาน
ข้าวน้อยจ้ามาแล้วไอ้วินข้าวน้อย
อีก
ตัวนี้ข้าวน้อยไอ้วิน
อันนี้บาน
สีขาวเลยไอ้วินบัน
เห็ดผึ้งไข่ นี่เห็นอีกแล้วครับผึ้งไข่ ชนิดหนึ่งโดนเติบเลยได้เห็นมานี่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
ฮะ คันเฮ็ดผึ่งกระดุงนี่สิได้นำอยู่สี่หามือคนได้ไอ้วิน
แมน
ใจเก่า นี่
แต่ว่ายุคเย็นนี้บ่คือตะกี้แล้วครับ เพราะว่า พี่น้องก็หลายเนาะ มาได้ทุกหม่องคือผมมาแหล้วครับ
จ้ะ
บ่ได้ห่วงได้แพง เพราะว่าเป็นป่าสาธารณะเนาะ
จ้ะ
ใช่อีกหนึ่ง หาเบิ่ง
หาเบิ่งอีกก่อนไอ้วิน
นี่ครับ
เมื่อวานยังเอาดอกบานเป็นเป็นเสืออยู่
นี่ครับ
โอ้เป็นหมูเลยเด้อไอ้วินเลยบาน ตัวนี้มันพ้นพ่วงก็เอามาเลยเนาะ พูดเลี้ยงกันเป็นแถวอยู่บ่
เพิ่นอยู่หกครับเอาทีละสเต็ป <laughs> พอดีเลยครับซ้ำนี้
โอ้ไอ้วินคือปล่อยไปใหม่ไม่แห้งแต่
ทางนี้ละโงกครับบาน แดดออกแล้วครับบายบายมามื้อนี้นะครับพุ่นนะ เห็นแดดแล้ว นี่ครับพุ่นนะโอ้ยขาอ่อนๆ ขากรอบๆดอกนุ่มๆละลายในปากครับบานเฮ็ดละโงก
นี่เห็ดละโงกขาวจ้ามีหนึ่งดอก
ละโงกเลยครับ คือเก่าละโงกลายจะไข่เนาะมื้อนี้เนาะ
เมียนจ้ะ เขาดงกะแล้วแต่จุ่ม
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอาเห็ดผึ้งข้าวดง หมู่สุดท้ายแล้วก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านออกเมื่อแล้วนะครับ ยังย่านฝนห่ำตอนบ่ายคือเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีแล้วนะครับ บ่ายสามคือเก่านะครับมื้อนี้เพราะว่า นำเมืองเห็ดผึ้งข้าวดงนั้นเพิ่นค่อนข้างแนมหายากนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกตูมกำลังพอดีนะครับในช่วงนี้ก็มีเห็ดหลายอย่างนี้นะครับได้ผลไม้ป่าพร้อมมีอย่างแหน่ไปเบิ่งกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับ อ่ะเป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดเลยจ้ะ
นี่นะครับ ถึงเห็ดถึงผลไม้เฮานะครับมื้อนี้ พุ่น นี่นะครับบักข่ายเขาเห็ดเฮามีเห็ดหยังแหน่น้องหนึ่ง
หลักๆเลยมื้อนี้ก็เขาดงเนาะเขาดงนาเลเฮ็ดละโงกเขาหน่อยจะเฮ็ดผึ่งขาลายเนาะ
นี่นะครับ แล้วก็มีเห็ดกอแดงนำนะครับผม
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเห็ดปวกนี่บ่เห็นนะครับ
เฮ็ดปวกบ่ได้นำเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ผลไม้เพิ่นต้นเพิ่นหักลงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับเบิ่งไกลๆครับบักข่ายเขาหรือว่า
ขายเขาเนาะ
เงาะป่านะครับนี่แหละน้องหนึ่งแกมาเบิ่งอีกจักหน่อยเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆว่าทางในเพิ่นสิเป็นจังไดเหนือในเพิ่นนี่นะครับ
เพิ่นรสชาติเพิ่นสิหอมรสชาติเพิ่นสิหวานแต่ว่าก็หอมเย็นๆเนาะ
นี่นะครับบ่บ่อมเปรี้ยวได้ครับเพิ่นนี่ ก็เป็นน้ำต้นนี่กันบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยขันสุกแล้วบ่อมเปรี้ยวบ่เม็ดได้วินกินอีกปะ
นี่ครับ ทางในในเพิ่นนั่นสิเป็นน้ำดำเหมือนกันแหละครับพี่พวน
กลืนเลยเด้อจ้ะ
หวานเย็นชื่นใจนะครับคักขนาดเนาะมันนี่ก็ได้น้องหนึ่งเนาะเห็ดก็กำลังออกใหม่ครับสำหรับเป็นเพิ่งเข้าดงเนาะละโงกพร้อม
จ้ะ น้องนึงคิดว่าออกวัดสมองหน่อยวินเนาะ
แม่นมองได้
เทิงผู้เทิงปลาลางเนาะเทิงบ้านได้ก็สิออกเบิดแหละน้องนึงคิดว่าเนาะ
แม่น
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับใบวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดก็ยังหมานสุดยอดเนาะจ้ะเนาะเห็ดออกใหม่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงเมื่อวานมาผัดพ่อบานมื้อนี้มาผัดพ่อจูมจ้าแล้วก็ได้ผลไม้ป่าเฮาเมื่อนำเนาะจ้ะเนาะบักงอป่าเนาะจ้ะหรือบักไข่เขาจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับใบวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับใบวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ถึงว่าจะมีฝนมีหยังเนี่ยแต่ตอนเช้านะครับ บ่ายๆมาสวยๆมาก็แดดออกแจ่มอยู่นะครับผมแถมก็ยังเต็มไปด้วยความสุดยอดนะครับมาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับมื้อนี้ ในผลไม้ป่าเมื่อ ฝากลูกฝากเต่านำนะครับผมเป็นบักข่ายเขาคือผมวานแล้วนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ